oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
มาอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้ประเทศไทยของเรากำลังประสบปัญหาอุทกภัยนะครับในหลากหลายจังหวัดแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักมากๆ
อืม
โดยเฉพาะภาคอีสานครับ
ค่ะ
ล่าสุดครับพี่มอสปฏิภาณครับ ด้วยตัวของตัวเองฮะลงพื้นที่ไปเพื่อช่วยเหลือพี่น้องภาคอีสานครับที่จังหวัดอุบลราชธานี
อืม
ไปด้วยตัวเองเลยครับ แล้วก็เอาลงไปในพื้นที่เอาของไปมอบให้กับผู้ที่ประสบภัยอยู่
ค่ะ
นะฮะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเลยครับพี่มอสครับ
ครับผมสวัสดีครับ คนเดียวครับผม อ๋อสู้ๆครับผม
คนครับ สองคนครับ สองคนครับผม กำลังเตรียมทานเทศบาลผมไปแจ้งให้เพิ่นมาขนของเกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้าออกครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ต้องชื่นชมพี่มอสด้วยจริงๆนะคะซึ่งนอกจากที่อุบลราชธานีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งพื้นที่ที่หนักไม่แพ้กันเลยนะคะนั่นก็คือที่จังหวัดขอนแก่นค่ะล่าสุดนะคะโครงการของ
ครับ
The One Enterprise ค่ะอย่างวันสร้างสุขสู้ภัยน้ำท่วมนะคะก็นำทีมโดยคุณเดียววรตั้งตระกูลค่ะพี่บอยวันบันเทิงนะคะแล้วก็มีเหล่านักแสดงจากช่องวันสามสิบเอ็ดด้วยทั้งแจมรัชตะนะคะวินทรงศิลป์แล้วก็ต้นศักราชค่ะก็ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดขอนแก่นนะคะนำถุงยังชีพเนี่ยไปช่วยเหลือชาวบ้านที่บ้านปากเปือยค่ะหมู่บ้านที่อยู่ติดริมน้ำแม่น้ำพองนะคะที่ล้นทะลักออกมาท่วมบ้านเรือนจนเสียหายไปหมดเลยแหละค่ะ
โอ้นี่หนักครับ
เราต้องเดินเท้าเข้ามาแบบประมาณครึ่งกิโลอะ
ใช่ครับ
จากเพราะว่ารถเข้ามาไม่ได้แล้ว
การที่จะเข้าไปในหมู่บ้านตอนนี้เราต้องนั่งเรือลากอันนี้เข้าไป
เรามา ช่วยผู้ประสบภัย ซึ่งหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ เหมือนเหมือนกับเป็นแก้มลิงรับน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำไหลไปท่วมขอนแก่นเป็นเมืองขอนแก่น เพราะตรงนี้คือแม่น้ำพองนะครับเนี่ยระดับน้ำสูงขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือทางฝั่งถนนนี่โดนปิดกั้นเป็นเขื่อนเป็นเขื่อนชั้นชั้นแรกนะครับไปแล้ว จะมีอีกชั้นที่สองนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำไหลลงทุ่งตรงนู้นนะครับ ซึ่งลงทุ่งนู้นก็คือท่วมขอนแก่น
ทุกวันนี้น้ำเพิ่มขึ้นทุกวันเลยครับ เราก็เฝ้าระวัง เตือนชาวบ้าน ระวังลูกเล็กเด็กแดง อย่าให้ไปใกล้น้ำอย่าให้ไปเล่นน้ำร้อยสิบเจ็ดหลังคา
ร้อยสิบเจ็ดหลังคาเลย
ครับรวมทั้งวัดวัดอีกมีพระอีกสามองค์ชากรสี่ร้อยกว่าคน
มีแนวโน้มจะลดลงไหมครับ
ยังเลยครับตอนเพราะว่าน้ำเขื่อนยัง ยัง ปล่อยแบบเป็นขั้นบันได
ปล่อยเรื่อยๆมาเรื่อย
ครับ เพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบขั้นบันไดนะครับ
น้ำ ค่อนข้างจะแรงตรงนี้หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีน้ำล้อมรอบเพราะว่าชุมชนตั้งอยู่บนพื้นที่ที่มีแม่น้ำขนาบเลยอยากให้ดูบ้านหลังนู้นไปตรงนู้นน่าสงสารมากเลยมิดหลังคานะ
อยากให้เธอได้รู้ว่าฉันยังอยู่ข้างเธอเสมอ
เงินบริจาคของทุกท่านที่ดูอยู่บริจาคผ่านหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดผ่านช่องทางต่างๆเนี่ยก็ บอยกับทีมวันสร้างสุข พยายามจะลงไปทุกพื้นที่ที่เดือดร้อน แพ็คถุงยังชีพนำความช่วยเหลือมาให้ที่สำคัญ มาให้กำลังใจมาสร้างรอยยิ้มนี่คือหน้าที่ของพวกเราวันสร้างสุข
อย่างที่พี่บอยพูดนะคุณผู้ชมค่ะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราก็จะนำไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็พยายามที่จะลงพื้นที่
ครับ
ไปให้ได้มากที่สุดค่ะถ้าหากว่าใครสะดวกจะไปช่วยเหลือด้วยตัวเองก็ได้แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะช่วยเหลือแต่ไม่สะดวกนะคะก็มาทางนี้ได้เลยค่ะกับโครงการวันสร้างสุขสู้ภัยน้ำท่วมนะคะมาช่วยกันบริจาคผ่านบัญชีมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์ค่ะสำหรับโครงการวันสร้างสุขเพื่อสู้ผู้ประสบภัยนะคะผ่านทางธนาคารกรุงเทพ ตามเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอได้เลยค่ะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้หลายพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนมากๆเลย ซึ่งวันนี้ค่ะ โครงการวันสร้างสุขสู้ภัยน้ำท่วมก็ได้ไปลงพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะคะ อย่างที่ทราบกันว่ากำลังได้รับความเดือดร้อนค่อนข้างหนักเลยทีเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ รอติดตามในรายการวันบันเทิงจะนำภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าการเอาภาพมาเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นจริงๆว่าทุกบาททุกสตางค์ของท่านมีค่าและเราพยายามที่จะช่วยเหลือให้กับทุกพื้นที่เลย
ใช่ครับนะขอบคุณน้ำใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับที่บริจาคกันเข้ามาผ่านทางมูลนิธิของเรานะครับแล้วก็ให้โครงการวันสร้างสุขเป็นตัวแทนในการแจกจ่ายนะครับแล้วก็ไปสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ